คุณจะเห็นว่าน้ำอ่ะมันไหลเป็นสายเลย มันไม่ได้ขาดสาย มันมีความหนืดนะ แล้วก็เวลาที่เทลงมา มันจะสโลว์ลงมาแบบช้าๆ มันไม่ได้เป็นของเหลวแบบน้ำทั่วไปนะคะ ช่วงจังหวะที่เราเทลงไปในน้ำแข็งอ่ะ มันค่อยๆไหลแทรกผ่านน้ำแข็งลงไปช้าๆ มันคือชาที่แบบไม่ถึงกับเป็นนมเหนียวเหมือนที่เคยฮิตกันอยู่ทั่วไป
อือฮึ
เมื่อสักปี2ปีที่แล้วเขาจะฮิตนมเหนียว อันเนี้ยไม่ได้เป็นนมเหนียว แต่ว่ามันข้นกว่าชาทั่วไป
ข้น
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ และก็มาตามคำเรียกร้องแล้วนะ มีคน inbox ถามมาเยอะมากๆ อยากได้ชาแบบข้นๆหนืดๆ แต่ไม่ได้ข้นถึงขนาดเป็นพวกนมเหนียวแบบที่เขาเคยฮิตกันนะ อันนี้เป็นชารูปแบบใหม่นะคะ ข้นหนืดไหลช้าๆ เหมาะสำหรับทำใส่ขวดโหลนะคะ แล้วก็ตักใส่น้ำแข็งเป็นแก้วนะคะ รับประกันเลยสูตรนี้ตักใส่น้ำแข็งแล้วไม่ชืดนะคะ มีความหนืดเคลือบน้ำแข็งทำให้น้ำแข็งละลายช้าด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเปิดร้านชานะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เป็นอันขาดเลยค่ะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะมีใบชาทั้ง 4 ชนิดเลยนะครับ ส่วนชาว่าเราใช้ยี่ห้ออะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะบอกไว้ในคอร์สนะครับ ว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่เราสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์นะครับ ก็จะเป็นคอร์สของน้ำชาร้อยร้านนะครับ ซึ่งเราจะเปิดคอร์สนี้อยู่ในวันที่ 6 เดือน 6 นี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆรอติดตามที่ได้ที่หน้าแฟนเพจได้เลยนะครับ น้ำตาลทราย นมข้นจืด แบะแซ นมข้นหวาน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือน้ำที่เราจะใช้ทำตัวชาครับ ซึ่งน้ำในวันนี้นะครับเราจะใช้อยู่ที่ 7,500 ml ครับ ซึ่งตอนนี้เราก็นำไปตั้งไฟรอไว้ก่อนครับสำหรับอัตราส่วนว่าเราใช้อะไรเท่าไหร่บ้างเดี๋ยวเราจะบอกไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราไปลงมือทำกันได้เลยนะครับ วิธีการทำนะครับเดี๋ยวอันดับแรกเราจะมาผสมนมกันก่อนเลยครับ นั่นก็คือเราจะเอานมข้นจืดนะครับมาผสมกับนมข้นหวานครับ และแล้วก็คนนม2ตัวนี้ให้เข้ากันได้เลยนะครับ พอนมผสมของเราเข้ากันแล้วนะครับ ก็จะพักไว้ก่อนครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำเชื่อมสูตรพิเศษกันเลยครับ วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากครับ อันดับแรกครับนำน้ำตาลทรายนะครับ เทใส่หม้อครับ พอเราคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะนำไปตั้งไฟครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำตัวชากันนะครับ อันนี้คือน้ำร้อนที่เราต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำใบชาทั้ง4ชนิดนะครับ มาเทใส่ในน้ำร้อนครับ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ กดลงไปให้ใบชาจมครับ พอใบชาของเราจมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะปิดฝาอบทิ้งไว้ครับ เป็นระยะเวลาประมาณ 7 นาทีนะครับ ปิดให้สนิทได้เลยนะครับ หลังจากที่เราอบชาจนครบเวลาตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเปิดฝาครับ และเดี๋ยวเราก็จะมากรองชากันครับ เนื่องจากมันเยอะนะครับ จะใช้เป็นกระบวยตักเอานะครับสำหรับวิธีการกรองชานะครับ ให้เรานำผ้าขาวบางครับ มาวางไว้บนหม้อครับ เสร็จแล้วก็นำมาขึงหรือว่าเราจะรองด้วยตะแกรงอย่างนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆมากรองครับ กรองเอาชาออกมาครับ อย่าบ่มไว้นานกว่านี้นะครับ ถ้าเกิดบ่มไว้นานกว่านี้เดี๋ยวตัวชาของเรามันจะมีรสฝาดได้นะครับ เราก็จะกรองชาอย่างนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากรองชาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำพวกใบชาพวกนี้นะครับเอาขึ้นไปได้เลยครับแต่สำหรับสูตรนี้นะครับเราจะไม่บีบเอาน้ำออกจากตัวใบชานะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ตัวชาของเรามีรสฝาดได้ครับเดี๋ยวออกก่อนนะครับอันนี้ที่เราใส่ส้อมไปไว้เพราะว่าเป็นการล็อกไม่ให้ตัวกระชอนเนี่ยมันตกลงไปข้างล่างนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาตวงตัวชากันครับเราจะใช้ตัวชาทั้งหมด5ลิตรนะครับเหยือกที่ขนาดครบ1ลิตรพอดีก็สามารถใช้ได้ครับและเราก็นำชาที่เราตวงมาไว้นะครับเทใส่หม้อได้เลยครับ หลังจากที่เราตวงชาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้จะเป็นชาส่วนที่เหลือนะครับเราไม่ได้ทิ้งนะครับเราจะใช้ชาตัวนี้นะครับมาเป็นหัวเชื้อช่วยเพิ่มความหอมให้กับตัวชาของเราครับต่อไปนะครับเราจะนำแบะแซครับมาใส่ในตัวชาของเราครับ พอเราใส่แบะแซลงไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปครับเราก็จะใส่ตัวน้ำเชื่อมสูตรพิเศษของเรานะครับซึ่งวิธีการใส่นะครับเราก็จะนำกระชอนตาถี่มานะครับแล้วก็กรองเอาน้ำเชื่อมสูตรพิเศษของเราลงไปครับถามว่าทำไมเราต้องกรองครับที่เราต้องกรองเพราะว่าเผื่อบางทีอาจจะมีเศษของตัวที่มันไม่ละลายนะครับเราก็จะกรองให้หมดอย่างนี้เลยครับจะเห็นว่ามันจะมีแบบพวกก้อนใสๆอยู่อย่างเงี้ยเราไม่ต้องปาดๆนะครับเราก็ทิ้งได้เลยครับเสร็จแล้วนะครับเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนครับคนให้ตัวแบะแซละลายเลยนะครับอันนี้เราเปลี่ยนหม้อมาเป็นใบใหญ่แล้วนะครับหลังจากที่แบะแซกับน้ำเชื่อมสูตรพิเศษของเรานะครับละลายตัวเรียบร้อยแล้วครับเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะเราก็จะนำนมที่เราผสมไว้ครับมาเทใส่ไปได้เลยนะครับสำหรับอัตราส่วนว่าเราใช้อะไรเท่าไหร่บ้างเดี๋ยวเราจะบอกไว้ให้ใต้คลิปนะครับเสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็จะปิดฝาแล้วก็นำไปน็อกน้ำเย็นไว้ครับและเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจากที่ชาของเราเย็นตัวลงเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นชาที่เราน็อกน้ำเย็นมาเรียบร้อยแล้วนะครับและเดี๋ยวต่อไปเราจะไปเทใส่เหยือกครับเดี๋ยวเราจะมากรอกน้ำแข็งใส่ถุงก่อนครับที่เราทำอย่างนี้นะครับเพราะจะทำให้ชาของเราเย็นตัวอยู่ตลอดครับ วันนี้เราจะใช้เป็นถุงซิปล็อกขนาดใหญ่นะครับเราก็จะใส่ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็รีดลมออกให้หมดครับ แล้วเราก็ล็อกซิปให้แน่นได้เลยครับเสร็จแล้วเราก็นำถุงน้ำแข็งนะครับมาใส่โถได้เลยครับแช่ไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับ และต่อไปเราก็เทชาของเราใส่ลงไปในโถได้เลยครับ เราก็จะได้ชามาประมาณนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะนำขายนะครับเราก็หาฝามาปิดไว้ก่อนครับแล้วทีนี้ชาเราก็พร้อมรับแขกแล้วครับรับกี่แก้วดีครับคุณลูกค้า
มาชิมหนึ่งแก้วก่อนค่ะ
วันนี้เรามีบริการห่อใส่ถุงกลับบ้านด้วยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวชิมแก้วหนึ่งก่อนถ้าเกิดอร่อยเดี๋ยวเหมาสัก10ถุงเลย แต่อย่างแรกเลยนะที่เห็นได้เลยก็คือสีของชาสวยมากนะคะคือมันไม่ได้ออกแบบเป็นสีส้มเกินไปนะอย่างคราวที่แล้วที่เราเคยสอนเนี่ยอันนั้นนะมันจะเป็นแบบชาใส่ถุงใช่ไหมคะแบบขายในราคาประหยัดซึ่งเราก็จะเน้นให้สีมันสดใสนิดนึงเนาะก็ใช้ชาอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะแต่พอมารอบนี้ใช้ชาถึง4ยี่ห้อเลยนะคะก็จะทำให้สีเนี่ยเหมือนชาใต้อะเหมือนชามาเลเซียอะไรพวกนี้นะคะแต่ว่าสีเข้มกว่านะสีดูแบบเข้มกว่าส้มกว่านิดนึงนะคะแต่ว่ามันดูแบบผู้ดีผู้ดีอะสีอะเหมือนชาตามคาเฟ่แพงๆนะคะคุณจะเห็นว่าสีเนี่ย สีมันเป็นแบบดูก็รู้ว่าเข้มข้นอะมันนวลๆนะคะคือไม่แปลดเกินไปไม่จืดเกินไปแบบสีคือดีมากมาชิมพร้อมกันค่ะเชฟ วิหอมมาก เชฟ กินไม่เกรงใจคนดูเลย
มันไหลลื่นๆคอสบายๆอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเราจะ insert ให้คุณผู้ชมดูนะ ว่าชาเนี่ยมันเข้มข้นมาก คือมันค่อยๆไหลลงไปในคอแบบช้าๆ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนะว่าพอเราช่วงจังหวะที่เราเทลงไปในน้ำแข็งอ่ะ มันค่อยๆไหลแทรกผ่านน้ำแข็งลงไปช้าๆ มันคือชาที่แบบไม่ถึงกับเป็นนมเหนียวเหมือนที่เคยฮิตกันอยู่ทั่วไป
อือฮึ
เมื่อสักปี2ปีที่แล้วเขาจะฮิตนมเหนียว อันเนี้ยไม่ได้เป็นนมเหนียว แต่ว่ามันข้นกว่าชาทั่วไป
ข้น
แล้วมันก็แบบเราจะเรียกว่าเป็นอะไรดีอะชาหนืดอะ
อือฮึ
มันแบบกึ่งๆแบบไม่ถึงกับเหนียวนะ
ครับผมแล้วก็สูตรนี้นะเราปรับปรุงมาโดยเฉพาะเพราะว่าจะให้เหมาะสำหรับการใส่น้ำแข็งขายครับ
ทุกสูตรที่ผ่านมาเราจะเน้นแบบให้ใส่ขวดขายเนาะ
อือฮึ
ก็คือเหมาะกับการยกดื่มเลยใช่
ยกดื่มเลยทีเดียว
แต่อันเนี้ยคือรับประกันเลยว่าใส่กับน้ำแข็งแล้วไม่ชืดนะคะเนี่ย อันนี้ดูดไปเยอะแล้วนะ แต่คุณดูนี่คุณสมบัติของมันก็คือมันจับน้ำแข็งดีมาก เคลือบน้ำแข็งอยู่ทุกเม็ดเลย มันไม่ได้ดูเหลวๆนะ เห็นไหมเนี่ย มันดูแบบนะ
หนืดๆหน่อยๆนะ
มันหนืดๆอะเชฟ
เพราะปกติสมมติว่าถ้าเกิดเราเทอย่างเงี้ยน้ำมันจะต้องแบบเจิ่งมาแล้วอันนี้มันคือน้ำยังเกาะติดอยู่ที่ตัวน้ำแข็งอยู่เลยครับ
แล้วก็ตอนกลืนลงไปอ่ะ คือมันรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นมวลสารที่หนาแน่น เกือบจะเหมือนโยเกิร์ตเลย
หลังจากที่เราชิมไปเมื่อกี้นะครับก็สักพักหนึ่งแล้วนะจนมาถึงตอนนี้ยังมีแบบกลิ่นตลบอบอวนอยู่ในปากเป็นกลิ่นของชาอยู่เลยนะครับ
ใช่ๆคือแบบดื่มเข้าไปแล้วอ่ะ คราวนี้ลมหายใจเราอ่ะที่หายใจเข้าออกมันก็คือได้เป็นกลิ่นชาเลย
อือฮึ
คือจะบอกอย่างนี้ตอนเนี้ยมันจะมีกระแสจากใน TikTok นะ ที่แบบว่ามีชาที่เขาแบบเข้มข้นมากๆ คนไปต่อคิวตั้งแต่ตี 4ตี 5อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็มีหลายคนที่แบบ inbox มาเยอะมากนะคะ ที่เราเพิ่งทำคลิปออกมา เพราะว่าเราไปทดลองมาเนาะเชฟเนาะว่าแบบ
ใช่ครับ
ต้องใส่อะไรเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ ตอนเชฟแว่นเทเนี่ยนะคะเนี่ยคุณจะเห็นว่าน้ำอ่ะมันไหลเป็นสายเลย มันไม่ได้ขาดสาย มันมีความหนืดนะ แล้วก็เวลาที่เทลงมามันจะ slow ลงมาแบบช้าๆ มันไม่ได้เป็นของเหลวแบบน้ำทั่วไปนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเอาสูตรที่เพื่อนๆดูตรงเนี้ยนะคะ เอาไปทำขายได้เลยนะ มันก็เข้มข้นเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนแบบอย่างละเอียดเลยนะคะ เราจะมีตัวที่เป็นน้ำเชื่อมสูตรพิเศษนะคะ ที่เราเคี่ยวมานะคะ ซึ่งมันจะมีส่วนผสมลับที่แบบว่าทั่วไปไม่มีใครบอกคุณแน่ๆนะ ตัวนั้นเนี่ยจะอยู่ในคอร์สเป็นคอร์สใหม่ของเชฟแว่นนะคะ ชื่อคอร์สว่าน้ำชาร้อยล้านนะ จะสอนสูตรชาเนี่ยสารพัดชนิดเลยนะคะ อย่างเช่น ชาไทยตัวนี้เนาะ ชาเขียว โกโก้ โอวัลติน ไมโล ชานมเย็นนะคะ ชาชมพูอะไรเงี้ย ก็จะเอาไปรวมไว้ให้นะในคอร์สอันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเรียนนะคะ ก็ให้ทักไปหาแอดมินได้ที่ Facebook Fanpage ของเชฟแว่นนะคะ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยก็จะมีสอนส่วนผสมลับให้นะว่าวิธีการเคี่ยวน้ำเชื่อมหนืดนะคะ ว่าทำยังไงที่จะทำให้น้ำชาตัวนี้มันเข้มข้นจนแบบว่าหนืดนะ ถ้าเกิดว่านมเหนียวนะเขาก็จะใส่แบบเป็นนมข้นหวานเยอะๆเพื่อให้มันหนืดใช่ไหมแต่มันจะหวานแสบคอใช่
มันจะหวานแสบคอเกินไป
แต่ว่าสูตรของเราเนี่ยจะไม่ได้หวาน
ไม่หวาน ไม่หวานมาก
แต่ว่าข้นนะคะ
แต่กลมกล่อมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เทคนิคพิเศษนะครับ ถ้าเกิดสำหรับลูกค้าบางคนที่ชอบความเข้มข้นนะครับ ให้เรานำหัวเชื้อที่เหลือจากการกรองชารอบแรกนะครับ มาตักใส่แก้วครับ อย่างแก้วนี้เราจะใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ
มันจะลดความหวานลงนิดนึง แล้วก็เพิ่มความแบบเข้มข้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันหอมมากขึ้นด้วยเนาะ แต่ว่าร้านที่กำลังเป็นกระแสอยู่ใน TikTok เนี่ย จุดเด่นของเขาเลยก็คือเขาจะมีการตีฟองนมนะคะ เพื่อที่จะเอามาใส่ด้านหน้านะคะ ฟองนมแบบล้นๆฟูๆ น่ากินมากเลยค่ะ
และนี่ก็เป็นชาที่เราลองมาใส่ถุงให้ดูนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับต้นทุนรวมทั้งหมดเลยนะครับ จะอยู่ที่ 234 บาท 53 สตางค์ครับทำได้ทั้งหมด 9 ลิตรกว่าๆครับก็ถ้าเกิดเราตักใส่ถุงนะครับถุงละ 300 กรัมนะครับเราจะได้อยู่ที่ 30 ถุงครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราตักใส่ถุงนะครับ 250 ml นะครับก็จะได้อยู่ที่ 36 ถุงครับถุงที่เราใส่ 300 ml นะครับต้นทุนจะอยู่ที่7บาท 81 สตางค์ครับ
ซึ่งโดยปกติเขาก็จะขายกันแบบถุงละ 30 นะคะ นั่นหมายความว่ากำไรดีมาก
สำหรับต้นทุนถุงละ 250 ml นะครับ ก็ราคาจะอยู่ที่6บาท 51 สตางค์ครับ
ก็ยิ่งถูกไปกันใหญ่ ซึ่งถ้าเกิดว่าตักแค่ 250 ml เนี่ย ก็อาจจะต้องขายราคาย่อมเยาวหน่อย เราก็ไม่อยากจะไปกำหนดนะคะว่าคุณจะต้องขายเท่าไหร่ เราได้แต่แค่สอนนะคะ ไปแกะสูตรมาให้นะว่าอะไรที่มันจะอร่อยนะคะ อะไรที่มันจะทำให้คุณขายดีนะ เราก็จะไปเสาะหาสูตรมาให้นั่นเองนะคะ กว่าจะได้แต่ละสูตรต้องบอกเลยนะว่านานมากๆนะคะ แบบแกะกันบางทีเนี่ยหลายวันหลายสัปดาห์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเชฟแว่นด้วยนะ และตอนนี้ที่เพจของเชฟแว่นนะคะ ก็มีคอร์สสอนทำอาหารอยู่หลายคอร์สเลยนะคะ อย่างเช่นคอร์สหมูสะเต๊ะ คอร์สหมูปิ้งเตาถ่าน คอร์สหมูปิ้งสามนุ่มบวกด้วยน้ำจิ้ม10อย่าง คอร์สสลัดไฮโซ คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือ คอร์สแซนด์วิชพารวย และตอนนี้ที่ขายดีมากๆนั่นก็คือคอร์สน้ำยำครอบจักรวาลนะคะ เพราะว่านักเรียนเอาไปทำขายแล้วเนี่ยกลับมาบอกกันเลยนะคะว่าขายดีมากๆค่ะครู ขายกันแบบถล่มทลาย บางคนก็เอาไปขายแบบไม่ต้องมีหน้าร้านกันด้วยนะคะ ทำส่งพวก GrabFood LINE MAN Foodpanda ได้เลยนะคะ ใครอยากขายยำอย่าลืมมาสมัครคอร์สนี้นะ และที่กำลังจะเปิดล่าสุดนี้เลยนะคะ นั่นก็คือคอร์สชา นี่แหละตัวนี้นะคะ ซึ่งไม่ได้มีแค่ชาตัวนี้นะสอนชาแบบครบถ้วนมากๆเลยนะคะ ก็สอบถามแอดมินไปได้ที่ข้อความของแฟนเพจค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ